ตกลิ้นแล้วพี่น้องบัดนี้ ฮอดฤดูมันแล้วเนาะฮอดฤดูฝนแล้ว ไปไสมาไสก็ยากเลยพี่น้องบัดนี้ บางหน้าทางไปขี้ตมเมื่อฝนตกแบบนี้ ดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุทุกคน มื้อนี้เราจะมาก้อยไก่พี่น้อง เมนูเด็ดพี่น้อง ก้อยไก่เผาไก่เป็นโตเลยพี่น้องเผาให้มันสุกสำราญแล้วก็มาจีกพี่น้อง บ่แม่นปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอาจสิคือปิ้งเนาะอย่าคือว่าปิ้งเป็นโตแท้ๆฮะเราสิมาเผาเฮ็ดก้อยไก่พี่น้องเพราะว่า ทางในเรายังบ่ทันได้สาพี่น้องเครื่องในก็ยังบ่ทันสาเผาเป็นโตเลยพี่น้องลกแล้วก็เผาเลย
คันเฮาคันเฮาปิ้งเป็นแข้งเป็นขามัน
ถ้าเราแยกส่วนแล้วมาปิ้งเป็นแข้งเป็นขามันสิบ่นุ่มพี่น้องมันสิบ่ได้รสชาติ ถ้าหากว่าเรามาเผาเป็นโตแบบนี้มันสิได้รสชาติกว่าพี่น้อง มันก็สิแซ่บกว่า เผาจนนั้นสุกเลยพี่น้องมันสุกสำลา ทางนี้ก็ เป็นผักกินกับพี่น้อง มีหมักแตงแล้วก็ กระถินพี่น้อง มีหมักถั่ว มีหอมเสริมกับผักรวมนั่นแหละพี่น้องมีหอมเปรี้หอมเสริม เผาเป็นโตเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วก็มาจีกๆพี่น้องเหลือเครื่องในเราสิไปคั่วตามหลังพี่น้องเพราะว่าเครื่องในเรายังบ่ทันตอกมัน เผาไก่ คล้ายๆคือปิ้งเลยพี่น้อง ให้มันสุกสำลา สาวมิงเนี่ยเป็นคนปิ้ง เขาเอิ้นปิ้งหรือเผาเฮ้ย
กะแล้วแต่สิเอิ้นจ้ะ สบายดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก้อยไก่ตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
สิใส่หมดแดงเนาะ
แม่นใส่หมดแดง
ใส่หมดแดงด้วยพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเว้ย นี่แหละมักผักกินกับเนี่ยนะ
แม่นจ้ะมีมีผักกินกับมีมักถั่วมักแตง
มักผักกินกับเลยนะ มักแตงเนาะคันได้มักแตงน้อยมักแตงไห้แห้งแซ่บ
แม่น
ฝนหากระเซ้าตกพี่น้องเช้าเดี๋ยวฝนตกแห้งพี่น้อง
ฝนตกแห้ง
ตอนนี้ก็ยังตกอยู่มันตกบ่แห้งมันยังหยาดตับๆตับๆอยู่พี่น้อง สุกเลยพี่น้อง
จิกะจิ
ย่างสุกแล้วก็มาจีกพี่น้องบัดนี้ คันเฮาเฮ็ดเป็นแข้งเป็นขามันสิบ่นัวพี่น้องมันสิแห้ง
อืม
คันเฮาเผาเป็นโตไปนี่มันสิได้รสชาติดีกว่ามันสินุ่ม นะพี่น้อง แบบบ่ให้สุกหลายพี่น้องแบบสำลาสำลา สุกสำลา
ยังแบบร้อนๆอยู่เลย
จิกๆมันจิกใส่ปลาตองหน่อย โอ้
อืม
เอามีดเอามีดปาดเอาฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนได้อยู่เฮ้ยได้อยู่
ฮ้อนพี่น้องหากันแล้วพี่น้อง
เด้
อ่าเป็นแซ่บแท้พี่น้อง
จิกให้มันเป็นเส้นน้อยๆจ้ะพี่น้อง
จิกน้อยๆน้อยๆเพราะเฮาเฮาสิก้อยพี่น้อง
มันจังแซ่บ อ่าฮ้อนอะไรพี่ เห็นเนาะ
ปาดออกก่อน ปาดออกมา อ่าตัว ใหญ่เนาะ
โตใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
จีกพี่น้อง จีกออกให้มัน
จีไก่จ้ะพี่น้อง
จีกออกให้มันตอนน้อยๆพอดีน้ำตกพี่น้อง พอดีเป็นน้ำตกบ่ให้มันสุกหลาย มันสุกหลายมันก็สิแห้ง
แม่นจ้ะ
จีกน้อยๆ คล้ายๆคือเราจีกส่วนแหละแต่ว่าตัวนี้มันสิจีกน้อยกว่า
แม่นจ้ะ เบากุ้งเพิ่นกำลังจีกไก่จ้ะพี่น้อง ปลาโต
จีกเอิกไก่
เพิ่นกำลังทำการชำแหละ
สีหลายแบบนี้พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอิกไก่นี่ชิ้นมันหลาย
ปลาโต ไก่ผูตัวใหญ่ๆเลยเนาะปลา หอมคักอลิจ้าพี่น้อง
ระวังพี่น้องบ่ให้มันถือเครื่องในทางในเพราะว่าเราสิไปคั่วเครื่องในต่างหากพี่น้อง
ต้มหน่อยเนาะ
อืม
เครื่องในมันนี่ฮะเอาไปต้มแล้วก็เอามาซอยใส่กับ สีดาวเผาก็ได้จ้ะพี่น้อง เราต้องไปต้มให้มันสุกก่อน
อ่าชิ้นงามแท้
อ่าคักเลยจ้ะพี่น้อง
เอา เอาละพี่น้อง ปลาตัวเต็มผัดโตกบักใหญ่นะพี่น้องมัน ข้างหม้อสิต้มพี่น้องต้มเครื่องในกับต้มกระดูกพี่น้องเอาเป็นน้ำสดพี่น้อง เห็ดเห็ดเป็นน้ำสดอันนี้คือกระดูกกับเครื่องใน เอาไว้ต้มเห็ดเป็นน้ำสด เพราะว่ากินก้อยไก่เนาะสดน้ำต้มร้อนๆก็แซ่บพี่น้องอากาศเย็นๆแบบนี้ เฮาก็เตรียมสิก้อยพี่น้องบัดนี้ ใส่เกลือลงไปซาวเกลือเฮาสิไปเอามดแดงจังหน่อย
แม่นจ้ะใส่เกลือก็ได้จ้ะพี่น้อง
ที่ซาวเกลือนี่เพราะว่าอยากให้มดแดงมันตายถ้าเฮาบ่ซาวเกลือก่อนแหละเวลาเอามดแดงลงไปแล้วมันสิบ่ตายพี่น้อง ก็ซาวเกลือก็เพื่อความนัวนำ แดงก็ได้พี่น้องนี่โอ้
ใส่หมดแดงจ้ะพี่น้องคุหมดแดงใส่
เออฮักกะยามันยะ
เฮ้ย
ลงมาลงมา
ปลา ปลาตา <laughs> หลายบ่ย
หลายอยู่หลายอยู่ สลาเลยพี่น้อง
โอ้
โอ้
พ่อบ่ห้ามน้อยเดียวนะ
บ่พอเอาอีก วันนี้สาวหมิงได้เป็นคนเอาพี่น้อง เพิ่นว่าบ่กุ้งเอาบ่คักบ่ถึกใจเพิ่นพุ่นน่ะ
อืม
เพิ่นเอาเอง
โอ้
อ่า
โอ้
หลายเติบแล้วบ่พอแล้วบ่เอาอีกบ่
เนี่ย เอาอีกตัวหน่อยก็ได้เฮ้ย อ่า
หักเนาะ
โอ้ย
หักมาใส่เลยบ่บัดนี้
หักมาใส่เลยบัดนี้
มดแดงก็เอาในเฮือนในพี่น้องในกลุ่มมักชมพู่ ระวังน้องถึงน้องเลย ลาระวังตลาดมันกัดเด้อ
ได้ละ
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปใส่บังนาวต่อ
เฮ้ย พอแล้วพอแล้ว
เอาไปเอากามาก้อยเลยพี่น้องบัดนี้ ใส่มะเขือลงไป
ให้ความหอม
ใส่มะนาวให้มันหอมพี่น้องมดแดงมันก็สมแล้วแต่ใส่มะนาวให้มันหอมใส่แป้งนัวลงไปน้อยนึงตามด้วยปลาแดกปลาร้าแล้วสุดท้ายก็ใส่ผักหอมพี่น้องหอมรวมมีหอมป้อมหอมบัวหอมเสริมพี่น้องแล้วก็มาสลาวพี่น้องให้มันเข้ากันคั่นๆคั่นแห้งๆแล้วให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังอ่าพี่น้องบัดนี้ก็แล้วเลยพี่น้องบัดนี้เป็นตาแซ่บแท้อยู่หลังกล้องนี่น้ำลายไหลตลอด
จ้า <laughs> อยากแล้วพี่น้อง
ขยำแล้วเลยพี่น้องซิมดูสามิงจะได้แซ่บบ่
อืมแซ่บดีจ้าพี่น้อง
แล้วจะได้พี่น้องก้อยไก่ใส่มดแดงกับต้มไก่ฮ้อนๆพี่น้องมาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องสบายดี
อืมเอาสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้กินสูตรเด็ดได้มื้อนี้เลย
สุดเด็ดก้อยไก่ใส่มดแดง
สูตรเด็ดของอันชาวชนบทก็คือก้อยไก่อ่าใส่มดแดงฝีมือของบ่าวกุ้งผู้เป็นลูกเขยแล้วก็ฝีมือของอัน
สามิง
อ่านางมิงเนาะลูกสาวมิง
แม่นนท์นะมาเด้อ
เอา มากินนำกันมาเอาแซ่บบ่แซ่บก็มากินนำกันเนาะ
มาเปิดน้ำกันพี่น้อง
ลองเบิ่งฝีมือ
มื้อนี้เฮ็ดให้อีพ่อมันกินจ้าพี่น้อง
สูตรเด็ด ก้อยไก่ของบ้านเฮาเนาะไก่ลาด
เชิญมาก่อนเชิญมา
ไก่ลาดจ้าพี่น้องไก่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมาเอาอันนั้นเอาละเอานี่ลูกนี่
ไก่ลาด
ชิมมากัน
นี่นี่เอานี่แม่
อ่ะ
ชิมเบิ่งก่อน
แซ่บเด้อพอชิมเลยเผ็ดพอกะกัดหมดรอเข้าไปโลดจวดเลยอ่าตัวอาหารเด็ด
ไอ้แม่เราอยู่ตลาด
มาแล้วไม่อยู่แต่ว่า
เราอยู่เราก็กินไก่บ่ได้พี่น้อง
แม่เราเดี๋ยวคลำไก่กินไก่แหละปวดแข้งปวดขาพี่น้องเอาขามา
อืม พยาธิไปพยาธิมันมันบ่ได้
ยังลูกอ่ะอืม
อยู่อยู่เฮิงเลย
เออเราความความดื้อของเพิ่น
เท้า เท้า
พาใส่ประตู
จับได้กันอยากใส่ปากมัน
อืมอืมเอาละ
อืมเอาอ่ะ
จับ
มื้อนี้เราจะไปซื้อรถให้เพิ่นพี่น้อง
แม่นจ้า
ไปตลาดซื้อรถให้เพิ่น
ลูกโดด เขาเอิ้นว่าลูกโดดอันนี้เนาะ
ลูกโดด
อืม
ไปสองหนึ่งคำ
อืม มักกินเผ็ดบ่
มากหนึ่งคำหนึ่งบ่เผ็ดบ่พอ
ที่พอกิน
บ่
อืม
อืมบ่
ลองหอมท้องเด้อ
บ่เผ็ดคือหมกพริกขี้หนูเด้อ
จับกะหวานเลย ได้แม่มาอยู่เนาะกินกินกับอะไร
ลูกก็กินบ่ได้
เผาแบบนี้คักนะบ่เนาะนัวคัก
มันนุ่มเลย
นุ่ม
นุ่มคัก
นัว
แล้วมีกลิ่นหอมเนาะ
คันเอาคั่วแล้วมาเผามันเป็นจัก
ถ้าเราเอาเป็นแข้งเป็นขาไปปิ้งแล้วมันแห้งมันกระแดง
มันแห้ง
สุกหลายก็บ่แซ่บเด้ ประเภทก้อยฮะเฮ็ดอะไร
เอา กินข้าว
อืมอืม
เป็นแล้ว
ยังมืออ่ะยังมือ
นี่นี่
กินข้าวเองเลยพี่น้อง
โอ้ยเขาก็บาป อยากกินเหรอบ่ได้ป้อนมันบ่
มันติดอยู่นะ มันติดอยู่ในมือนะ
ลุงนาง
ฮะ
ป้อนมันอยู่บ่
ยังอีกสิบมื้อพอเอ้ย
อืม
ตามแผนหมอเพิ่นบ่ให้กิน
แล้วในมือ ยัง
เออมากินเขาก็
ใส่เต้านมเพิ่น
มึงไปเห็นเนาะ
ให้มันกินเนาะอื่นเนาะ
มันกินมังไหมกินมะกล้วย
กระบาปเอออืม อยากกินเห็นบ่
มากินมะกล้วยเอา
สิกินเองก็ได้บาทนี่ได้ คนแข็งแรงคนเก่งมันสิกินเขาเองก็ได้บาท
จกข้าวจะติ๊บกินเองเลยพี่น้อง
แม่เพิ่นเบิ่งแล้วแม่เพิ่นอยู่ญี่ปุ่นเพิ่นเบิ่งแล้ว
แม่แม่เบิ่งเบิ่งน้องนอนกินข้าวแล้ว
เออ เออ
มันได้แม่เขาความดื้อ อากก็ห้าเดือนบ่ทันฮอดบ่ทันฮอดหกเดือนนะจกข้าวกินเอง
เพิ่นบ่ให้กินเพิ่นว่าอย่าติดคอเด็ก
หกเดือนหมอบอกหกเดือนให้กินข้าวได้
อย่าติดคออย่าอย่า
อืม
อันตรายนะ
ยังอีกสิบไปมื้อ
พอเราบ่เห็นผักไปยื้อเพิ่นบ่
ผัก
<laughs> กินข้าวเอง
ได้ได้ได้
ของหอม
เห็นบ่
กิน
เห็นบ่
อืม
ระวัง
นั่นลูก อืม
กำลังแล้วลูกเอ้ย
อืมดาวเนาะ
ระวังกระโตก
กำลังดื้อจำเนี่ย
กระโตกกวบหัวผู้กินเด้อ
นนจะเฮ็ดให้แม่หัวหรือ
อืม
จกข้าวกินเองแล้วเนาะลูกนะมันเก่งเนาะ คนจังใหญ่
แม่ต้มเขาให้
อืมมาพี่กินลูกอ่ะ
ได้นะ
อืม เป็นไร อืม อืม แต่ยังถามหน่อย บ่าวมันจะกินเห็นบ่
ให้กินกระย่านเนาะ
ย่าน
มาครับความ
อืม
กินขนาดกินกล้วยก็ยังยังกินบ่อยากได้บ่ได้เลย
อืม
ติดคอ กินบ่ได้ขอเด็กหน่อยจะมีให้กินบ่ได้ ความเสี่ยงร้ายได้กินข้าวก่อนอันหกเดือนนะ
เออคือเหมือน
เด็กหน่อยใช้ชีวิตนำอันกินข้าวอัน
มันเลี้ยง เลี้ยงด้วย
ก่อนอัน หกเดือนนี่หลายเลยติดคอ
วิทยาศาสตร์เรื่องมันมันก็ไปตามยุคมันนั่นแหละด้วย
อยากให้กิน
ตะกี้เกิดมา เขาเขาแดกเข้าปากแล้ว
ไปกินอะไรมา
กินเลยอ่ะกิน
กินหมดแล้ว
ออกมาปุ๊บแล้วก็กินเลย
อืม
บ่ค่อยคือเฮาคือหมุนบ่ได้ให้กินเลย
มัน เลี้ยงไปตามแบบแผน
ตามหมอเพิ่นบอกกันแหล้ว
ระบบมันฮะ สมัยมันนะ
คุณจิ๋ว
คือคักชมได้กูจะกินนะ
อืม เอาหย่างมดแดงอยู่สูงกว่า
บอกลาพี่ลาน้องเด้อบัดนี้ อันน้อง
อันนั้นบอกลาดูเลย คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ
อืมเอา
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกุ้งปลาลาวน้องนนท์เด้อพี่น้องฝากน้องอนนท์ไว้ในอมอกอมใจพ่อแม่พี่น้องหน่อยเด้อ
ผมขอบใจสบายดี
ฝากด้วยจ้า
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็ขอขอบใจเด้อทั้งอัน
สบายดี
อ่าพ่อแม่พี่น้อง อ่า ที่ได้กดไลค์กดแชร์ให้อันบ่าวกุ้ง ช่องลาวเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้ออ่า ในๆก็ กดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เออให้กำลังใจไปเรื่อยๆเนาะเอาขอขอบใจ
สบายดี